กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่สังคมกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งในการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือมูลค่าประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทจากประเทศจีนซึ่งมีขึ้นในมติคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะหลังจากที่รัฐบาลมีความพยายามจัดซื้อยุทโธปกรณ์ด้านการทหารแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่มีการตั้งคำถามมากมายถึงความเหมาะสมต่อสภาวะเศรษฐกิจของประเทศโดยเฉพาะโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดหลายปีทั้งงบประมาณภารกิจและอำนาจในการถ่วงดุลน่านน้ำของไทยทั้งฝั่งอ่าวไทยหรืออันดามันแต่ประเด็นเรือดำน้ำก็กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งภายหลังสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีแผนจะชะลอการสั่งซื้อเรือดำน้ำที่เคยทำสัญญาไปแล้วแต่มีปัญหาเรื่องที่มาเครื่องยนต์จะมาปรับสัญญามาเป็นเรือฟริเกตแทนแต่หากย้อนกลับไปสำหรับมหากาพย์จัดซื้อเรือดำน้ำของประเทศจีนตลอดหลายปีมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ปีที่ผ่านมาช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในรัฐบาลยุคคสช.มีแนวคิดที่จะซื้อเรือดำน้ำจำนวน สาม ลำในราคาประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท จากนั้นเมื่อคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบในหลักการให้จัดหาเรือดำน้ำ กองทัพเรือได้พยายามเสาะหาบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญและความสามารถในการผลิตจัดหาเรือดำน้ำจนสุดท้ายก็ได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดจากจีน สอง หลังจากนั้นจึงได้ทำสัญญาตกลงซื้อขายเรือดำน้ำจำนวน สาม ลำในรูปแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี โดยมีระยะเวลา สิบเอ็ด ปีในการส่งมอบเรือดำน้ำให้แก่กองทัพเรือของไทย โดยกองทัพเรือได้มีการเซ็นสัญญาซื้อเรือดำน้ำลำแรกด้วยงบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท แบ่งชำระเป็น เจ็ด ปี รวม สิบเจ็ด งวด ประเดิมงวดแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน เจ็ดร้อย ล้านบาท ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายเงินเฉลี่ยปีละ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท สาม ท่ามกลางคำครหาถึงการใช้งบประมาณแผ่นดินในจำนวนมาก แต่รัฐบาลและกองทัพเรือยังยืนยันความจำเป็นในโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำ กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยเผชิญกับวิกฤตโควิดระบาดอย่างหนัก ทำให้รัฐบาลได้มีคำสั่งให้แต่ละหน่วยงานโอนงบประมาณกลับคืนสู่คลัง ทำให้กองทัพเรือได้คืนงบประมาณในการจัดซื้อเรือดำน้ำ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพเรือได้เดินหน้าจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและสามอีกครั้ง ด้วยงบประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท สี่ ดูเหมือนว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำในช่วงนั้นจะเริ่มมีปัญหาตามมา โดยกระทรวงกลาโหมได้แจ้งขอถอนวาระการจัดซื้อเรือดำน้ำจำนวนสองลำ ออกจากการพิจารณางบประมาณปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นกองทัพเรือออกมายอมรับว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำแบบไม่มีเครื่องยนต์ที่ผลิตโดยประเทศเยอรมนี เนื่องจากทางเยอรมนีไม่ยอมออกใบอนุญาตแก่จีน ซึ่งเป็นเรื่องที่จีนต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไป ห้า ปัญหาการจัดซื้อเรือดำน้ำอย่างคาราคาซังอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงยุครัฐบาลเศรษฐาทวีสิน โดยในรัฐบาลชุดนี้มีชื่อสุทินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มีการนำประเด็นการจัดซื้อเรือดำน้ำมาพิจารณาเป็นเรื่องแรกๆในตำแหน่งผู้คุมกองทัพ จนท้ายที่สุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีแนวคิดที่จะชะลอโครงการซื้อเรือดำน้ำมาเป็นเรือฟริเกตแทน เพราะมีความเหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยมากกว่า แต่เป็นการเปลี่ยนสัญญาระหว่างไทยกับจีนต้องรอการสรุปอีกครั้ง ที่สำคัญสุทินยืนยันว่าการเจรจาจะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้ไทยเสียประโยชน์ทั้งเรื่องการลดราคา การชดเชย และเงื่อนไขต่างๆ ต้องเจรจาให้ประเทศได้ประโยชน์มากที่สุด ทั้งหมดเป็นมหากาพย์โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำตลอดหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งต้องติดตามข้อสรุปว่าจะออกมาอย่างไรกับเดิมพันภาษีของประชาชนทั้งประเทศ